หน้าตรงนี้มันยาวเราตัดออกอย่างนี้นะ เจ็บบอกพี่นะคะ
ค่ะ
นิดนึง ไหวไหม โอเค ออกแล้ว อุปกรณ์ทำแผลหนูมีหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หนูเพิ่มแค่เทปดึงเนื้อนะ
ค่ะ
หนูไปซื้อหน้าปากซอยนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่เอื้อมจะส่งวิธีการดึงเนื้อว่าดึงแบบไหน อันนี้โล่งไหม
ค่ะ
โล่งไหมลูก
ค่ะ ข้างนี้ง่าย
ข้างนั้นก็ง่ายสำหรับพี่ แต่หนูจะต้องดูแลแผล เวลาทำแผลน้ำเกลือต้องเทราดเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
มันจะทำให้แผลเราสะอาด
ทำแผลเสร็จก็ใส่ถุงมือกันแรกเลย
หืม
เสร็จแล้วก็ทำแผลแล้วก็เหมือนที่
ใช่ เหมือนที่พี่เอื้อมส่ง แต่การทำแผลน้ำเกลือต้องเทราดนะ เทราดแล้วก็ถูถูถู มันจะสะอาด
ถูด้วยคัตเติ้ลบัดเหรอ
ไม่ค่ะ อ่ะ ถูอย่างนี้ อ่ะดูก่อน น้ำเกลือเทราด สำลี น้ำเกลือเทราดแล้วก็เอาสำลีถูถูถู แต่ถ้าเกิดคราบในซอกทำอย่างนี้ล่ะ สำลีกด สำลีหนูไม่ต้องไป ไป ไปกั้นไปอะไรแล้วนะ เอาสำลีกด รูดน้ำในซอกออก
อ๋อ
มันก็จะสะอาดเห็นไหม เนี่ยค่ะทำอย่างนี้ อันนี้ ทำแบบนี้ เห็นไหม